เอาเหยื่อเกี่ยวไว้แบบนี้แหละแล้วก็เราก็ไปแหย่นะผม มาแล้วมาแล้ว โดนหรือเปล่า <coughs> โอ้ สวัสดีนะผม Kala meng นะครับมาหาปลาไหลนะผมหมายเดิมเลยล่ะหมายเดิมแล้วก็วิธีการหาเนี่ยก็วิธีเดิมเลยนะปลาไหลเนี่ยมันออกมากินเบ็ดนะแต่มันไม่ติดเบ็ดกันนะไม่ว่าจะเป็นปลาไหลตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่นะเป็นอะไรไม่รู้กินเบ็ดแต่ไม่เคยติดเบ็ดเราก็เลยเตรียมนี่ไอตัวฉมวกนี้มายิงนะผมใช้วิธีนี้เนี่ยจะหาปลาไหลได้ง่ายกว่านะล่อให้ปลาไหลออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่ากินเบ็ดแล้วไม่ติดเนี่ยเราก็ใช้ไอตัวนี้เนี่ยยิงนะผมไอตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งทำมาใหม่หรอกวิธีการทำเนี่ยก็เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้นะทำง่ายๆนะครับผม แหลมๆเลยเราตรงนี้แหลมมากเหยื่อก็จะใช้พวกเหยื่อลูกปลาเหมือนเดิมนี่แหละ อุ้ยกระโดดไปแล้วตัวหนึ่ง ไอพวกปลาเซียวตัวน้อยกันอะ หมายก็หมายเดิมเลยนะ เกี่ยวเบ็ดก่อนเกี่ยวเบ็ดก่อน เอาเหยื่อเกี่ยวไว้แบบนี้แหละแล้วก็เราก็ไปแหย่นะครับผม ตรงนี้มันมีตัวอยู่ตัวหนึ่งนะทุกคน นี่มันยื่นหัวออกมาละ จะลองล่อมันออกมาดูนะแล้วก็เราค่อยยิงนะ ปลาไหลตัวนี้มันตัวเล็กหน่อยนะทุกคนมันไม่ได้ตัวใหญ่อะ อุ้ยเอามันกินเบ็ดแล้ว นี่มันกินเบ็ดแล้วนะผม มันดึงเบ็ดแล้ว มันดึงเบ็ดแล้วนะผม มันดึงไปแล้ว ผมจะนับ1 ถึง 3นะผมค่อยวัดเบ็ดนะ1 2 3อุ้ยไม่เหลือ เหมือนมันติดแล้วล่ะอุ้ย เอาทุกคนหลุด ปลาไหลมันตัวเล็กนะ โอ้ ทุกคน โดนบอกนะ อุ้ย ไม่เหลือผม ไม่เหลือ ไม่เหลือ โอ้ เรียบร้อยครับผม ตัวไม่ใหญ่นะปลาไหลเนี่ย มีแต่พวกไซส์เท่านี้นะมั้ง ดูทรงนะ นะครับ ใส่กระแป๋งลงไปครับผม ได้ละ แต้มแรก มันจะมีตัวหรือเปล่าเนาะเนี่ยทุกคน อุ้ย อุ้ย มาแล้ว ปลาไหลตัวน้อยนะ เฮ้ย อุ๊ย ปลาไหลตัวน้อยอะ ตัวน้อยก็เอาหมดแล้วล่ะ นี่ เอาเหยื่อล่อไว้ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวมันก็มา มา ตัวเล็กนะ ตัวไม่ใหญ่อะ มันออกมาละ อุ้ย มันดึงเบ็ดไปละ อุ้ย ปลาไหลมันตัวเล็กอะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว โดนหรือเปล่า โอ้ โดนหรือเปล่าไม่รู้เนาะ โอ้ ไม่เหลือทุกคน มันแม่นครับผม โอ้ เต็มหัวกันเลยล่ะ ตัวเล็กนะ ตัวไม่ใหญ่อะ เมื่อกี้มันกินเหยื่อไปนะ มันกินเหยื่อไป เหยื่อเนี่ยมันเหลือครึ่งเดียวนะ ผมก็เอาล่อไว้อะ มันก็ออกมา โดนจนได้ เต็มหัวละ ไม่เหลือคาที่ละ โอเค แต้มที่สองแล้วเนาะ ตรงนี้มันมีอยู่รูหนึ่งนะ ลองดูสักหน่อย จะมีตัวเปล่า รูนี่มันรูใหญ่อยู่ละ รูมันอยู่ใกล้ๆกันแหละแต่รูนี่มันใหญ่หน่อยนะ ไม่รู้จะมีตัวเปล่า รูนี้เหมือนมีตัวนะ นี่ลองแย่ดูก่อน ให้ทุกคนเห็นไหม มาละ โดนหรือเปล่า โอ้โดนหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ดูกัน โอ้เรียบร้อย แม่นจริงๆอ่ะทุกคน แม่นจริงๆ ไม่เหลือผมแม่นจริงๆ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะ แต้มที่สามแต้มที่สาม อย่าไปเอามือจับนะผมเผื่อว่าเขาเนี่ยจะกัดเรานะ งอกันเลยอะทุกคน ทุกคนครั้งนี้นะผมเราได้ปลาไหลมา3ตัวนะ ปลาไหล3ตัวโอ้ ไซส์ก็สวยๆอยู่ละ นี่ตัวนี้ใหญ่อยู่นะ นี่ ตัวที่2ผม นี่ตัวเล็กตัวเล็กเนี่ยเมื่อกี้คาหัวเลยนะตายไปแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย